ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปก็ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ ส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร แค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้ เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับ คุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้ กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการเป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับ หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ
Your form debases.
คุกกี้ stun เซอร์ไพรส์ไปตามต่อด้วย Split Earth มี Tombstone มาวางขวางแล้วแต่โอลีไม่ได้อัพฮิวมาครับผม Stampede วิ่งมายัดมิโคโตะอีกมิโคโตะบินขึ้นไปด้านบนแต่ก็โดนอีดิทไถ เก็บ kill ไปโดยเซลเลอรี่ครับตรงนี้ หลาโซลาก Leshrac ออกมาจาก ไอ โอ แต่ว่าอุ้ยมันมี Bloodstone แล้วอุ้ยนี่เป็น fight ที่ตัดสินใจผิดหรือเปล่าอุ้ยเลือดเข้มๆเว้ย Leshrac อยู่นานมากๆแล้วเลือด mana เต็มตลอดครับผมนี่มัน immortal ชัดๆอมตะสุดๆไม่มีใครสู้มันได้ครับผม แอบเปิด vision รอแล้วร่ายรำฟา stun แล้วก็ลาโซจับให้เขายืนในวู้คงนานๆแต่ว่า relocate มาเพราะว่าเราคือมาเฟียคุม map ครับผมมาเฟียมาไล่ที่แล้วครับมิโคโตะพยายาม ที พี หนีแต่เจอซอยยับยับจากดาราชิโอเก็บ kill ไปและนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง move เสียของ talon ครับผม gladiator โอ้โหดาราชิโอพอ บี เค บี ก่อนนะผมรู้ว่าจะมาเจอมอร์ติเมอร์คิดสวนไปและมิโคโตะโดน Rapture สุดท้ายตายคา บี เค บี ครับผมยี่สิบสามหันกลับไป ฟาดสวนแต่เซลาริเข้ามาประคองดาราชิโออีกหนึ่งจังหวะแล้วโดน Basher ทะลุ บี เค บี โอเคตัด ที พี ของยี่สิบสามได้ Quinn โดดเข้ามา Split Earth stun จบยี่สิบสามไปครับผม fight นี้ในขณะที่บอทซิกนี่คือใช้เลือดตัวเองเล่นแบบเต็มที่มากๆเลย วิ่งเข้าวิ่งออก แสงขายาประกอบเรียบร้อยที่จะไปเป็นชิวว่ากด smoke มาเจอยี่สิบสามและทีมคุกพอดี และก็ต้องตัดต้นไม้ถูกต้นยี่สิบสามโดดขึ้นโดดลง step up step down เอ้ามาเจอพอดีครับผมแล้วติด bash ว้าว ที พี มาแล้วก็เจอ blink lasso ลากดัชโชเข้ามาดัชโช ยังมี บี เค บี อยู่ครับผมกด Stampede วิ่งไล่แจ๊บแต่ว่าไม่น่าจะฆ่าแจ๊บได้ภายในระยะ บี เค บี ตรงนี้โอลิปัก Tombstone แต่ว่าไม่มีทางออกแล้ว Force Staff หนีมาโดนเคลียร์ Tombstone ด้วยแจกทั้งเงินซอมบี้เสาซอมบี้ไปคู่กันนะผม โรตัวที่สองมา gladiator เก็บ มีโคโตะมี blink เตรียมสล็อตไว้แล้ว แล้วโยนเฟเบกมา blink มาซันเดชว่ะโอ้โห เตรียมพร้อมมา แล้วเอาทุกอย่างไปหมดเลยครับผมทั้งจิสทั้งฉากมายื้อเวลาเท่านั้นนะสำหรับ move นี้ ลุกขึ้นมาโดน stun ปิดคิวไปแต่ว่าทำเพื่อยื้อครับผม โทฟูก็เวลสิบห้าแล้วส่วนเลนล่างเจอยี่สิบสามวูคงยัดจัดการเซเลรี่ไป Quinn จ่าย บี เค บี ยี่สิบสามเองก็ บี เค บี ออกเหมือนกันแล้วคิวรับแรปเจอร์แทนครับผมตรงนี้ ก็เริ่มไม่แย่นะแบบเริ่มเริ่มได้ map คืนมาละหายเลือดคุณก็ต้องเอา damage มายัดเว้ยอาเมะเวครับ ถ้าคุณขึ้นสกาดีตัด regen ไปแต่ damage คุณไม่มีมากพอหนึ่ง combo ปิดคิวเขาไม่ได้ก็ภาพเดิม คุณก็แพ้ fight อยู่ดี ลาโซ่ stun วูคงจัดหนักเซราลีได้เซราลีไปโอ้โหแต่ Quinn เดินเข้ามาไถยับยับแล้ว บี เค บี ล่ะ ติด cooldown สองวินาทีครับผมกลายเป็นได้เซราลีแต่ว่าตายสองไม่คุ้มเลย โอ้โหพลาดหนักมากช็อตนี้ แต่เฮสมาแล้วเดินมาเจอมิโคโตะพอดีแล้วตัวแบทมี gem drop ให้อีกตาหาก โอลีเอส blink มาเหมือนกันครับผมแล้วมาจามขวานอัดใส่หน้ายี่สิบสามร่ายรำร่ายรำและ arrow combo ตรงนี้เอสโดนเต็มข้อนะเชียวโดนลาโซจับสู้ในวูคองเซราลีเข้ามาประคองให้นะโชเลยไม่ตายครับผมได้กด stun อีกฟื้นเลือดกลับมาแต่ว่าโดน Force Staff ครับผมผลักตีดออกไปโอ้ยจากการ dive โอลีครับผม gladiator เอาอีกแล้วครับพวกเขาก็จะโชค late game อย่างนั้นเหรอแพ้สี่ปกติ Quinn ได้ stun ต้นไม้ยี่สิบสามโดน stun โดน hex สุดท้ายตายอยู่ดีแจ๊บกับคิว damage พอไหมเซราลี buyback กลับมาเพื่อประคอง Quinn เอาไว้ Quinn จะได้ยืนฟื้นเลือดและสู้ต่อครับผมไล่แจ๊บกับคิวออกไปได้ก่อนโซนนี้มิโคโตะพยายามจะเอาเซราลีให้ได้ Quinn ก็พยายามโซนโซนเต็มที่แต่ว่าโอเค relocate หมดเวลาแล้วครับพากลับบ้านนะผม Lasso arrow combo โอ้ย แล้วเซราลิ relocate ไม่ทันนะผมเสียราโชไป Quinn กดบอสโตนแล้ว แล้วโดนหลับจับต่อด้วยแย่แล้วนะชิโอ buyback มาแล้วตรงนี้จะ save Quinn แต่ว่าเซราลี blink เข้ามาแล้วตายคู่ครับผม สุดท้ายต้อง buyback ไปหมดเลยเพื่อจะสู้ fight Roshan แจ๊บโดนแล้วเหยียบ stun ตามต่อด้วยแบทเชอร์แจ๊บมีเลยเมจและ บี เค บี พร้อมกับทริกสเตอร์โคลกออกครับผมจาก fight นี้ได้ buyback มาสองตัว ส่วน Quinn เดินไถมิโคโตะได้ gem จากมิโคโตะคืนมา talon กด smoke มา จะแอบเซอร์ไพรส์ Quinn เดินเข้ามาและเจอร่ายรำฟาด stun เซราริประกันเด้งแล้ว แล้วยัดทุกอย่างใส่ Quinn Quinn ตาย ชิบหายเซราริ ไม่มี blink ในสาม สอง แล้วดราชิโอยืนตีสู้กับแจ๊บอยู่แต่แจ๊บหนามากในขณะที่ Quinn นั้นกด บี เค บี มาสวนยี่สิบสาม ยี่สิบสามแต่ บี เค บี ไปก่อนหน้านี้แล้วเลยไม่มี บี เค บี ออกครับผม โดน Quinn ชีวิตที่สองเดินไถแตกคู่ double kill ของ Quinn ราชิโอ blink ตามมาต่อที่คิวคิวรีบรีบหนีและ ที พี แต่เจอ Quinn blink stun ตามมาสปริตเอิร์ธตัด ที พี ไป ได้มาอีกครับผมเป็น double kill ราชิโอได้ไปทั้งหมดสี่ สี่ศพเลย fight นี้ มิโคโตะ blink มาแล้วจับเขาไว้แล้วเจอเซนทอโยกหลบครับผมเสียจังหวะไปแล้วเจอโลตัสซอฟขู่นะ <laughs> ลาโซ่ก็จะโดนซ้อนตรงนี้แจ๊บเข้ามาหลับหลับแล้วเจอราชโยตัวจุดอ่อนตัวจุดอ่อนนะผมไร่รำใส่เททุกอย่างมันไม่มี buyback เรียบร้อย ได้จุดอ่อนของทีมไป จังหวะนี้ไหลแล้วเลอแชกไม่มี buy ด้วยเหมือนกันนะผมไม่มี Aegis แล้วนั่นเองนะ แต่ว่าแจ๊บออกมาด้วยเปล่ายี่สิบสามโดดตามมาต่อยี่สิบสามแต่ บี เค บี จะเอา Quinn แต่ว่ามีคุกกี้ save Quinn มาได้ส่วนโทฟุตายในหน้าที่ครับผม save Quinn ออกมาได้แลกกับชีวิตตัวเองก็เขาเป็น support เขามี buyback เว้ยส่วนเซนทอร์ได้ scepter buff มาจากหลุมโรชานครับก็เลยมีรถแห่ แห่ใครอ่ะแห่เลอแฉกไง ทรงพลังโคตรๆได้รับการอุ้มชูแบบขั้นสุด ราโช blink มา เปิด map ยังไม่เจอใครเพราะแจ๊บมี Trickster Cloak แต่ว่าโอ้ย Quinn blink มา Hex แล้วรีด damage ใส่คิวคิวตาย ไม่มี buyback แจ๊บโดน Rapture ไปด้วยผมนี้แล้วฟาสตาร์จากยี่สิบสามราโชมานาหมดแล้วคุกกี้พามาก่อนเอส blink เข้าไปเหยียบแต่โดนลาโซ่ลากไปคุยในน้ำพุ What the heck เอส เอ้า ไอ โอ จะ relocate save ไอ โอ relocate fail ด้วย เอส buyback มา แต่แบบนี้เซราลิไม่ถูกใจ เซราลิกำลังจะซวยออกได้หรือเปล่าอ้าวแต่ฟาด stun ไวไปหน่อยครับผมสุดท้ายแล้วเซราลิ เจอวูคง แต่กด Stampede ออกมาได้ save เซราลิออกมาคิว buyback มาแล้วจ่าย buyback กลับมาช่วย defense นะผมยังรักษา Fortify ไว้ได้แล้ววูคง จ่ายไปแล้ว สอง รอบครับผม บี เค บี ก็ สอง รอบหมดก๊อกแล้วครับตอนนี้เอส blink กลับมาเหยียบใส่ ยี่สิบสาม เท damage ทุกอย่างใส่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ที่ไม่มีการเวทได้ฟา stun ทีเดียวแล้วโดน bash ตายไปเป็นที่เรียบร้อยไม่มี buyback ด้วยก็ต้องกด จี จี แต่ยังไม่ยอมแพ้โอลิยัง buy กลับมาแจ๊บหลับยื้อเวลาไว้แต่มิโคโตะไม่สามารถทนทาน damage ของ Quinn ได้ร่วงลงไปหนึ่งคน buy มายื้อ buy มายื้อเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะเหลืออะไรครับ เพราะไม่เหลือ carry แล้ว กด Fortify ยื้อสุดใจหวังว่าจะมีโอกาสสักเล็กน้อย แต่มิโคโตะรู้ตัวว่าฝืน จี จี ดีกว่า แล้วไปเริ่มเกมใหม่ครับ ส่งท้ายด้วย ม้าในรถแห่